สายชาร์จยืดได้ตั้งสองเมตร ยังไม่พอ มีกลิ่นหอมเลยนะ
ความเจ๋งของสายชาร์จ โฟร์ in วัน นอกจากจะมีไฟ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้เรื่อยๆนะ ปลายสายชาร์จเสียบกับ iPhone ได้ทุกรุ่น ดึงออกมาเป็น Type C ใช้กับ Android ก็ได้ อีกฝั่ง ยู เอส บี A ดึงออกมาเป็น Type C ครับ
ทนกำลังไฟได้ถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์แบบเนี้ยควรจะต้องมีชิปเซต e-marker เพื่อความปลอดภัยด้วยนะ มาดูกันเลยว่าข้างในสายเนี่ยมีไหม
การที่สายชาร์จรองรับการชาร์จได้ถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์ความปลอดภัยจะต้องมีครับ และสายเส้นนี้มีความปลอดภัยป้องกันกระแสไฟฟ้าเกินไฟฟ้าลัดวงจร และที่สำคัญ
นี่ไง ตรงเป๊ะเลย ทนกำลังไฟได้ ห้าสิบ โวลต์ ทนกระแสได้ ห้า แอมป์ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ มาดูกันต่อว่าสายชาร์จเส้นนี้ทำอะไรได้อีกบ้าง
สายชาร์จที่ดีนอกจากจะชาร์จได้กับหลายอุปกรณ์กับมือถือหลายรุ่น สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือการนำสัญญาณครับ ต้องเป็นสาย Data Link ในตัว นี่เลย Apple CarPlay Android Auto ผ่านฉลุย
สายแบบนี้ไม่ต้องพกแล้วครับ วุ่นวายเกะกะมาก ทิ้งเลย สายแบบนี้เท่กว่าเยอะเลยอะดูดิ
ต่อไปทดสอบการเชื่อมต่อข้อมูลของสายนะครับ ว่ามีอะไรติดขัดหรือเปล่า จากที่ลองเสียบดูทุกอย่างปกติครับ ลื่นไหลผ่าน สเปคเขาบอกรองรับการส่งข้อมูลอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิตต่อวินาทีครับ
วัสดุแข็งแรงดีนะครับ สายชาร์จจาก iMi ตัวเนี้ยมีให้เลือกหลายสีเลยนะ แต่ผมเลือกสีฟ้ามา ชอบอะ